โอ๊ย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์กินซ่ากันอีกแล้วนะครับแหมพี่โชว์ไม่ได้มานานเลยนะก็เพราะว่าเราต้องขึ้นช่องใหม่นั่นเองนะครับ ที่น้องๆกำลังแปลกใจว่าด้านหลังของพี่มีโรงงานแล้วก็มีทุ่งหญ้าอะไรใช่ไหมครับใช่ครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นในจังหวัดชิบะถ้าเกิดใครได้ดู vlog บ่อยๆก็จะรู้ว่าพี่โชว์กลับมาบ้านที่ชิบะบ่อยนะครับแล้ววันนี้นะฮะโชว์กินซ่าแน่นอนว่าเทพแห่ง pepsi อย่างพี่โชว์นะครับตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสองแล้วนะครับอากาศกำลังเย็นๆร้อนๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับมีรถวิ่งผ่านไหมฮะเพราะเราสดๆจริงๆนะครับเมื่อวานพี่โชว์ไปที่ออนเซ็นที่ไปประจำนะครับแต่ว่าเพิ่งจะสังเกตเห็นนั่นก็คืออันนี้ครับนี่นี่นี่ มันมีโคล่าของ original ขายอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าโคล่าเนี่ยเป็นเครื่องดื่มอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากใช่ไหมครับที่ญี่ปุ่นก็มีโคล่าที่หลากหลายนอกจาก pepsi เองก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับและที่พี่โชอยากจะลองนั่นก็คือโคล่าตัวนี้นะครับ shibuyacola original นั่นเองครับจึง จึงและนี่ก็คือ original cola shibuya นั่นเองนะครับเป็น original cola นะครับที่ขายเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ รายละเอียดนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นขวดแก้วนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกขวดมาตรฐานเลยก็ได้นะครับฉลากนั้นออกแบบมาได้ดีเลยนะฮะดูไม่ยากจนเกินไปนะครับและสีของน้ำเนี่ยก็เป็นสีโคล่านะที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันส่วนรายละเอียดของสินค้ากันหน่อยดีกว่านะครับ เรามาดูกันที่รายละเอียดของ shibuyacola original อันนี้กันนะครับขวดเนี่ยจะเป็นขวดแก้วเลยเห็นไหมครับเหมือนกับที่พี่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับก็คือจะมีเขียนว่า shibuyacola original นะครับดูตรงนี้ฮะจะเห็นไหมครับว่ามันแปลกๆมันไม่ใช่ตัวอักษรบวกนะแต่ว่ามันคือสี่แยก shibuya น้องๆดูเห็นไหมนี่ตรงนี้เป็นตึกแล้วก็เป็นจุดสำคัญนะฮะเป็นจุดไฮไลท์ของ shibuya นั่นเองนะครับก็สื่อถึงเพื่อตรงเนี้ยจะได้รู้ว่าคือ shibuya ก็คือมีแยก shibuya ตรงนี้เลยนะครับมาในขนาดสามร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะครับอาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยนะครับแต่ช่างมันเถอะนี่ครับนี่ด้านหลังก็มีรายละเอียดบอกนะครับแต่อ่านไม่ออกนะพี่โชว์พูดได้อย่างเดียวนะครับฟังได้พูดได้แต่อ่านไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันหน่อยดีกว่านะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับไป ในรายละเอียดเมื่อกี้นะครับพี่โชลืมบอกไปว่าพี่โชซื้อมาในราคาสามร้อยเยนนะฮะสามร้อยเยนก็ประมาณใกล้ๆเจ็ดสิบบาทตอนนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนั่นก็คือ เราจะมาลอง อย่างแรกที่เราคุ้นเคยนั่นก็คือดมกลิ่นก่อนนะครับแต่อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะฮะพี่โชจะพยายามพูดเสียงดังให้เราได้ยินกันนะครับ มาอื้อหืออื้อหือ เปิดเรียบร้อย ฝาเป็นอลูมิเนียมนะครับระวังด้วยนะฮะอย่าจะบาดมือ หืม อืมกลิ่นมัน กลิ่นมันเป็นโคล่าผสมกับเหมือนคล้ายๆ เหมือนคล้ายๆรูทเบียร์อะไรก็ไม่รู้ กลิ่นมันเหมือนน้ำยาหม่องผสมกับโคล่าอุ๊ย พี่ชมไม่ชอบเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะขอแก้วหน่อยมา เดี๋ยวเราจะลองชิมแบบไม่ใส่น้ำแข็งก่อนนะครับ ไม่ต้องเทเยอะเทนิดเดียวพอเอานะฮะ อืม โอ๊ย อืม อีกอีกทีวะ เป็นไงฮะมีรถวิ่งผ่านด้วยเรียวไหมครับเรียวมากเลยเนาะอืมรสชาติมัน เดี๋ยวลองแบบใส่น้ำแข็งกันก่อนดีกว่านะครับมีน้ำแข็งด้วย โอ้ฟูฟ่าเลยทีเดียว เหมือนน้ำยาหม่องผสมกับโคล่านะแต่คืออันเนี้ยมันเป็นยาหม่องที่กินอ่ะกลิ่นไม่ค่อยเยอะนะแต่รสชาติเนี่ยกลิ่นน้ำยาหม่องเนี่ยแรงมากแรงจนแบบมันขึ้นจมูกข้างในเลยนะครับแต่ดมตอนแรกอ่ะไม่ไม่ได้กลิ่นเยอะนะแต่พอกินเข้าไปแล้วกลิ่นมันตีขึ้นมาจมูกเลยทำให้แบบกลิ่นมันตีขึ้นมาจนเราแทบจะรับรสชาติไม่ค่อยได้เยอะนั่นเองนะครับถึงแม้จะลองแบบไม่ใส่น้ำแข็งหรือใส่น้ำแข็งดูนะแต่ว่า ถ้าเกิดให้คะแนนเต็มแล้วก็เต็มสิบนะครับเอาไปสี่คะแนนพออืมถ้าเกิดอาจจะเป็นแบบเฉพาะส่วนบุคคลไปเลยก็ได้แบบชอบก็ชอบไปเลยหรือไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะพี่โชขออยู่ในฝั่งที่ไม่ชอบเลยนะฮะอ่าและนี่ก็คือ Original Shibuya Cola นะฮะจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับถ้าเกิดน้องๆน่าชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Sho-onTV ด้วยนะครับอาจจะมาช้าบ้างแต่ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับพี่โชจะพยายามอัพลงให้บ่อยๆแล้วก็เร็วขึ้นนะฮะและสำหรับรายการโชกินซ่า อี พี หน้าพี่โชจะนำขนมหรือเครื่องดื่มอะไรมารีวิวกันให้ดูกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ ญี่ปุ่นอ่ะก็อยู่ญี่ปุ่นแหละก็ไม่ได้อร่อยทุกอย่างหรอก